สวัสดีครับผมนะครับสำหรับสวัสดีครับสำหรับทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับผมนะครับวันนี้ก็มาพบกันนะครับผมกับช่างวัดนะครับเหมือนเดิมนะครับกับท่ามกลางนะครับบรรยากาศฝนตกรินนะครับครับพายุเข้านะครับช่วงนี้นะครับผมงานก็จะล่าช้านิดนึงนะครับโอเคครับวันนี้ผมก็จะมาส่งงานลูกค้านะครับชุดนี้นะครับผมนะครับก็เป็นชุดนะครับ แนวทรงยาวๆนะครับที่ผมเคยทำตั้งแต่เริ่มต้นนะครับผมก็เพิ่งได้กลับมาทำทรงนี้อีกนะครับเป็นชุดที่สามนะครับในตู้แบบนี้นะครับผมนะครับก็ ขอบคุณลูกค้านะครับผมจากจังหวัดอำนาจเจริญนะครับเดินทางมารับเองถึงที่นะครับผมนะครับก็กำลังเดินทางมานะครับตอนนี้นะครับผมอีกประมาณชั่วโมงกว่าๆน่าจะถึงนะครับโอเคครับผมนะครับ เพราะว่าฝนตกนะครับตัวนี้นะครับผมนะครับ ก็มาเป็นสเปคงานนะครับผมนะครับทั้งอุปกรณ์ลูกค้านะครับมีชุดเดิมนะครับตู้เดิมอยู่แล้วนะครับผมนะครับก็เอามารื้อนะครับมาทำใหม่นะครับผมนะครับรื้อจากรถบ้างแล้วก็รื้อจากชุด ฟังในบ้านนะครับมาประกอบในชุดนี้นะครับผมนะครับลูกค้ามีมาเองนะครับก็เสริมระบบเสียงกลางนะครับ เป็นของทางร้านนะครับนิดนึงนะครับผมนะครับก็เกือบเกือบหมดนะครับผมของลูกค้าดอกเดียวนะครับ <laughs> นะครับแล้วก็ จะเป็นระบบ ซิดชุดไฟนะครับผมนะครับแล้วก็ระบบอื่นๆนะครับเล็กๆน้อยนะครับผมนะครับก็เป็นของทางร้านนะครับ ไม้ตัวนี้เป็นไม้แท้ทั้ง ทั้งยกชุดนะครับผมไม้แท้นะครับทั้งทั้งตู้นะครับผมนะครับหุ้มหนังนะครับเป็นสีดำตัดลายขาวนะครับตัวนี้นะครับผม โอเคครับสเปคตู้เบสตัวนี้นะครับผมก็ออกแบบมานะครับเป็นขนาดที่พอดีนะครับผมนะครับเสียงดีนะครับตัวนี้นะครับเบสออกมาใหม่นะครับในสูตรนี้นะครับผมนะครับก็ไม่ใหญ่ไม่เล็กนะครับ ก็คุณภาพเสียงถือว่าดีเลยนะครับตัวนี้เป็นสเปคงานสิบนิ้วหนึ่งร้อยห้าสิบหกนะครับที่ลูกค้าเอามาใส่ตู้นี้นะครับผมเป็นโครงหล่อนะครับแต่ซึ่งด้วยนะครับอีกตู้หนึ่งนะครับมีปัญหาเล็กน้อยนะครับผมซึ่งดอกเบสลูกค้านะครับเวลาเร่งนะครับผมนะครับดอกมันโยกแรงนะครับ ก็คือมีเสียงปลั๊กนะครับในกรณีที่เราเล่นแรงๆนะครับผมนะครับแต่อีกคู่หนึ่งไม่มีปัญหานะครับโอเคครับผมนะครับก็เรียนให้ลูกค้าทราบเรียบร้อยแล้วครับลูกค้าก็ รับรู้นะครับผมนะครับโอเคเดี๋ยวเรามา test ฟังตัวนี้เลยนะครับผมนะครับ ระบบนะครับไม่มีอะไรมากนะครับแอมสองตัวนะครับ ตัวนี้ครับที่ลูกค้าเอามานะครับ เป็นแอมสองตัวนะครับ switching หนึ่งตัวนะครับ ไม่มี capa นะครับ ลูกค้าทำตามงบนะครับผมนะครับ ก็จะให้นะครับผมนะครับ switching ก็แรงพอสมควรนะครับ ก็อาจได้มันๆเลยนะครับผมนะครับ เดี๋ยวมาดูรอบด้านกันนะครับผมนะครับ มีอะไรบ้างนะครับ ด้านข้างตู้นะครับผม ก็จะประมาณนี้เลยเนาะ ขออนุญาตลดกล้องนะครับผมนะครับ ทำคลิปคนเดียวก็จะลำบากนิดนึงนะครับ อ่า อ่ะมาดูนะครับผม ตัวนี้จะเป็นระบบ ไมค์ เอฟเฟค นะครับ ที่ลูกค้ากำลังฮิตกันนะครับผมนะครับ ก็จัดให้นะครับผมนะครับ คุณภาพเสียงไมค์นี่คือดีนะครับ คือดีเลยนะครับผม เสียงเพราะนะครับ พัดลมระบายความร้อนนะครับ ข้างละตัวนะครับ ลูกค้าจะเสริมก็ เสริมได้นะครับผมนะครับ ระบบปลั๊กไฟแยกน็อตหูกระต่ายบวกลบนะครับล้อเลื่อนด้านล่างเรียบร้อยนะครับ โอเค ตู้แข็งแรงนะครับผมตัวนี้ เดี๋ยวเรามานะครับ ชมคุณภาพเสียงกันเลยครับผมนะครับ เดี๋ยวผมจะขอเชื่อมต่อบลูทูธแป๊บหนึ่งนะครับ ท่านใดสนใจก็สอบถามมันเข้ามาได้นะครับผมนะครับ ไม่ทำไม่เป็นไรนะครับ คุยกันก่อนได้นะครับ รายละเอียดนะครับผมนะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาเชื่อมต่อบลูทูธ กันเลยครับ มาครับผม ตอนนี้ก็เชื่อมบลูทูธเรียบร้อยแล้วนะครับผมนะครับ เดี๋ยวเรามา test ระบบกันคร่าวๆกันนะครับ โหลโหลทดสอบโหลหนึ่งสองสามสี่เช็คสวัสดีครับโหลทดสอบ ครับผมอันนี้คือหน้าตู้เลยนะครับผมนะครับ ระยะห่างประมาณ หกสิบเซนติเมตรนะครับ ประมาณนี้นะครับผมนะครับ ก็ยังพูดไม่ได้นะครับ เสียงชัดแจ๋วนะครับ โหลโหลทดสอบโหลทดสอบโหลทดสอบโหลโหลหนึ่งสองสามสี่เช็คสวัสดีครับ โหล โหลทดสอบโหลโหลโหลทดสอบโหลเช็คเช็ค one โหลโหลหนึ่งสองสามสี่เช็ค อ่าประมาณนี้นะครับผมนะครับ เสียงดีครับเสียงดี เดี๋ยวเรามาฟังเพลงกันเลยครับ
อยากได้ผลงานเพลงไหนนะคะแนะนำขึ้นมาได้เลยเด้ออีบอยแม่เด้อ น้องคนเกษตรวิสัยไอ้พระนมไพร ก็ไกลกันจากกันลอย งานแข่งเรือบ้านน้องหอย งานแข่งเรือบ้านน้องหอยนั่งเชียร์อยู่บนโพดไผ่พี่พายอย่างอายเดินตามแข่งเรือลำชีมวนอายนั่งมองพี่พายทุกทุกลำแหลม ป่า มีลำเดียวสะดุดตา มีลำเดียวสะดุดตานึกสนก็น้องไม่กล้าจะไปทักทายกว่าพี่ เป็นกำลังใจให้ ขอให้พี่ได้รางวัลที่หนึ่งบานเงิน ถ้าไอ้แพ้เป็นลมแง่แง่เชียร์เก อยากสบตานึกอายขอมองเพื่อนเพ อยากสบตานึกอายขอมองเพื่อนเพอยู่กันเนินๆดูแลงานไว้ว่าเอากัน เมื่อแข่งเรือน้องอ่อนกลัน น้องอ่อนกลันมันเกรงอะไรญาติไอ้เบยสื่อบักเดือบักบวกบักโบพร้อมฝากพี่ชายเชียร์จุดออกตอนไฟนมพี่พายอย่าแพ้เดืออย่าแพ้เดือกลุ่มพี่พายอย่าแพ้เดือ ไอ้อย่าเพลออย่าเรือจะเข้าแข่งขัน ไอ้อย่าเพลออย่าเรือจะเข้าแข่งขันรวมแรงกัดฟันทุกคนต้องเอา ธงชา ขอบคุณเบาๆหนาหันน้ำนะคะ กัดใจกัดฟันกัดแทงกัดใจกัดฟันกัดแทงอยากการเอาลิ้นละพี่ฟังดีขอเตือนแน่อายเขาพาไอแน่กับใครได้แชมป์ไม่เป็นเรื่องของพี่ที่สามสี่เป็นเรื่องผู้อื่นหักชายสอนผืนแผ่นดินกวง แผ่นดิน กวง ละเนี่ย ไปเรื่อยๆในช่วงแรกกับพี่น้องขาคาราคาลับฝากตอนพิเศษผมบอกฟอนมักยางกันละกันค่ะ
ขอบคุณคุณเอวลอยครับ ตอนรับเราจากไอ้ปอยไอ้มาไล่พร หาหน้าจนไอ้เราเกียดยามมามามามันสิเห็นหาอ่อนผู้สาวคนสวยแต่ว่าวันนี้ดูเหมือนว่าโชคอำนวยให้สาวคนสวยเจ้าหันมาใส่เอวลอยเป็นบุญ ตาได้เห็นมากว่าขาอ่อนหน้าคนแบนหนาวจนพอเห็นแล้วใจอายสวยผู้ใดสิมากล่าวหาว่าบ่เรียบร้อย อายคนกับต้อยขอบคุณแอวลอยหลายๆเด้อ อีหลีเด้อ
นี่ครับผมพลังเสียงนี้นะครับผมนะครับ ก็โหดจริงๆนะครับผมนะครับโอ้น้ำนะครับฝนตกนะครับ นะครับ เนี่ยครับผมนะครับแอมขับซับนะครับเป็นตัวนี้นะครับที่ลูกค้าเอามานะครับก็ไม่ได้ใหญ่มากนะครับผมนะครับ แต่พลังเสียงนี่ก็เกินตัวจริงๆนะครับตัวนี้นะครับผมนะครับเพราะว่า เราออกแบบให้เหมาะสมนะครับปริมาตรของตู้นะครับในตู้นี้นะครับผม ไม่กินวัตต์นะครับตู้ไม่กินวัตต์นะครับเร่งไม่แรงก็เสียงออกมาดีครับตัวนี้ โอเคครับผมนะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับถ้าชอบในผลงานนะครับผมนะครับ เอามาอีกแล้วนะครับฝนนะครับ <laughs> โอ้ย มาแล้วครับมาแล้วปอกแป๊กปอกแป๊กมาแล้ว โอเคครับผมนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับในช่องวัด Audio Sound Channel เป็นกำลังใจให้กันและกันไปเรื่อยนะครับผมนะครับบรรยากาศไม่เข้าข้างเลยนะครับผมนะครับก็ลุยงานกันต่อนะครับเสร็จสองชุดนี้นะครับผมนะครับโอเคครับสวัสดีครับ